เอาละครับ เริ่มต้นต่างฝ่ายต่างไม่ยอม แลกหมัดกันอย่างนี้ก็แตกสิครับ สนับสนุนโดย ยากวาดสมานลิ้นขาวละออเภสัชชนิดผง อ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับยี่หวาพาทำบุญนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดสมานมิตรค่ะ ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองงูเหลือมอำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ซึ่งวัดนี้นะคะห่างจากตัวเมืองนครราชสีมาเพียงแค่ 15 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ วัดนี้นะคะมีประวัติความเป็นมานะคะ ก็คือเดิมชื่อว่าวัดเสม็ดค่ะ ซึ่งมีต้นเสม็ดจำนวนมากแต่ปัจจุบันไม่มีให้เห็นแล้วค่ะ วัดนี้นะคะเมื่อเราเข้ามานะคะ เราก็จะเห็นจุดสังเกตที่ชัดเจนนะคะ ก็คือด้านขวามือของเรานะคะ จะมีพระพุทธรูปที่อยู่กับกำแพงนะคะ ซึ่งทำให้เรารู้สึกเข้ามาแล้วรู้สึกมีมนต์ขลังนะคะ นอกจากนี้ทางวัดนะคะยังโดดเด่นในเรื่องการมากราบไหว้ทำบุญ และสะเดาะเคราะห์ด้วยการอาบน้ำมนต์ด้วยนะคะ ปัจจุบันมีการประดิษฐานของท้าวเวสสุวรรณค่ะ เดี๋ยวยี่หวาพาไปชมด้านในกันเลยนะคะ จุดแรกค่ะท้าวเวสสุวรรณค่ะ จุดด้านหลังนี้นะคะ คือองค์ท้าวเวสสุวรรณค่ะ ที่ได้นำมาประดิษฐานเอาไว้ณที่วัดสมานมิตรแห่งนี้นะคะ ให้ประชาชนทั่วไปได้เข้ามากราบสักการะทำบุญกันค่ะ ส่วนด้านขวาด้านนู้นนะคะ จะเห็นองค์พระพิฆเนศนะคะ และก็มีพระประธานต่างๆนะคะ สามารถมาร่วมทำบุญกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมจุดต่อไปกันเลยค่ะ ด้านนี้นะคะจะเป็นอีกมุมหนึ่งนะคะ ที่เป็นมุมมากราบไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เป็นพระประธานต่างๆนะคะ อันนี้นะคะคือองค์ประดิษฐานของเทพทันใจค่ะ ที่ได้มาอยู่ที่วัดสมานมิตรแห่งนี้นะคะ ส่วนด้านนี้นะคะจะเป็นการทำบุญเติมน้ำมันตะเกียงตามวันที่เราเกิดต่างๆค่ะ จะมีที่ให้เราทำบุญเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ส่วนด้านนี้นะคะจะเป็นองค์พญานาคประจำวันเกิดของเรานะคะ ทุกท่านสามารถมาทำบุญประจำวันเกิดกับองค์พญานาคตามวันเกิดของเราได้ค่ะ ส่วนจุดนี้นะคะเป็นอีกไฮไลท์หนึ่งนะคะ คือองค์ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ค่ะ ที่ทางวัดได้นำมาประดิษฐานไว้ณวัดแห่งนี้นะคะ ขอฝากให้ทุกท่านนะคะ ที่ผ่านไปผ่านมาได้เข้ามากราบไหว้สักการะที่นี่อย่าลืมจุดนี้นะคะ ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ค่ะ เมื่อเราทำบุญเสร็จแล้วนะคะ ก็ขอเรียนเชิญอีกมุมหนึ่งเลยนะคะ ด้านนี้นะคะ ด้านหลังจะเป็นสระบัวนะคะ ของทางวัดสมานมิตรนะคะ ให้ทุกท่านนะคะ ได้มาเดินเก็บภาพถ่ายรูปสวยๆกันณจุดนี้ได้เลยค่ะ มุมนี้นะคะเป็นอีกมุมหนึ่งนะคะ ที่ทุกท่านต้องมากราบไหว้สักการะขอพรนะคะ ก็คือศาลาพ่อเฒ่าทองขาวค่ะ ส่วนด้านนู้นนะคะจะเป็นริมแม่น้ำให้ทุกท่านนะคะ สามารถมาทำบุญปล่อยปลาและให้อาหารปลาได้ค่ะ ส่วนมุมนี้นะคะคือแม่ตะเคียนทองค่ะ ที่ทุกท่านนะคะที่ได้ผ่านมาทำบุญนะคะ ต้องมากราบไหว้สักการะขอพรกันณจุดนี้ค่ะ เดี๋ยวพาไปชมโดยรอบเลยนะคะ องค์ใหญ่มากเลยค่ะ มีจำนวนที่ค่อนข้างเยอะมากด้วยค่ะ มาดูกันเลยค่ะ
วันนี้ยี่หวาพาทำบุญนะครับ โอ้องค์ใหญ่มากนะฮะอันนี้มีกี่องค์นะเนี่ย ยี่หวา
มีจำนวนเยอะมากเลยนะคะ นับไม่ได้เลยค่ะ
ทำไม่ได้เลย
แล้วก็ใหญ่มากด้วยนะคะ
อ่า อันนี้เคยมายังเนี่ย
ยังไม่เคยมาเลยค่ะอันนี้ครั้งแรกใช่ค่ะ
อันนี้ครั้งแรกนะ โอ้โหเยอะมาก
ใช่ค่ะ มีจำนวนเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็ใหญ่มากด้วยค่ะ ไม่เคยเห็นที่ไหนมีจำนวนเยอะมากมายขนาดนี้มาก่อนเลยนะคะ
เพิ่งจะเห็นนั่นเนี่ย
ใช่ค่ะ เพิ่งเห็นเหมือนกันค่ะ แล้วเราสังเกตนะคะ มีแป้งด้วยนะคะ มีแป้งด้วยนะคะ เราจะมาขอพรกันที่นี่นะคะ มาขอหวย
โอ้โหองค์ใหญ่มากเลย นี่ไม่เคยเห็นเยอะขนาดนี้เลย
มีใครมองเห็นตัวเลขไหมคะ ซูมดูใกล้ๆได้นะคะ
ถ้าใครอยากเห็นต้องมาด้วยตัวเอง
ใช่ค่ะ ส่วนใครอยากเห็นนะคะ ต้องมาด้วยตัวเองนะคะ
นอกจากจะจุดแม่ตะเคียนแล้วยี่หวาจะพาไปตรงไหนต่อ
เดี๋ยวเราเอาไว้ EP ถัดไปกันเลยค่ะ ขออุบไว้ก่อน
โอเค
วันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมฝากกดติดตามช่องแบ็กกี้คองสีไว้ด้วยนะคะ ครั้งหน้ายี่หวาจะพาไปทำบุญที่วัดไหน คอยติดตามอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบค่ะ ส่วนวันนี้ขอขอบคุณมากค่ะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
พ่อพ่อลูกลิ้นแตกปากเป็นแผลร้องไม่หยุดเลย
ก็ใช้ยากวาดปากสมานลิ้นของขาวละออเภสัชชนิดผงใช่แล้วครับ ลิ้นเป็นฝ้าขาวลิ้นแตกปากเป็นแผล หรือแผลร้อนใน ใช้ยากวาดสมานลิ้นขาวละออเภสัชชนิดผงถูกต้องนะครับ
อ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้
สนับสนุนโดยชุดกีฬามาทดอ ใส่แล้วดูดี มีเสน่ห์เท่แบบมีสไตล์